ด้วยเดชะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคานาคีผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย พญานาคทั้งสี่ตระกูล ท่านพญาอนันตนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาวาสุกีนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาอธิบดีศรีสุทโธนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญามุจลินนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาศรีสัตตนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาเพชรภัทรนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญายสมันนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาคันตสีเทวานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ท่านพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทั้งองค์นาคานาคีอุดมศักดิ์ พร้อมพระบริวาร เอหิ เอหิ นาคานาคี มะมามีมา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ